สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านคำนางอุ่มอำเภอเขาสวนกวางนะครับมาดูลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ซึ่งปลูกเอาไว้นะครับ เป็นพื้นที่โซนอีสาน ซึ่งหลายคนสงสัยนะครับว่าปลูกนะครับโซนอีสานเนี่ยจะเป็นลูกหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็คืออายุ 2 ปีกว่านะครับ ก็มี 2 ต้น ต้นหนึ่งอายุนะครับเข้าปีที่ 3 อันนี้ก็ 2 ปีนะครับก็ปลูกใกล้เลี่ยกัน ครับปีนี้นะครับ อันนี้ก็วันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับ ก็เริ่มมีดอกนะครับเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเป็นโซนใต้เนี่ยก็จะเริ่มออกดอกในช่วงของ กุมภามีนานะครับข้าวแล้งนะครับ แต่ว่านี่โซนอีสานก็จะออกดอกก่อน เพราะว่าข้าวแล้งก่อนนะครับข้าวแล้งปลายหนาวข้าวแล้งแล้วนะครับ การติดดอกนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ต้นอายุ 3 ปีนะครับ ติดดอกนะครับ แต่ว่าร่วงหมดครับต้นนี้อายุ2 ปีนะครับต้นนี้ติดช่อดอกอยู่ประมาณ 10 กว่าช่อนะครับ 1 2 3 4 5 6 ฝั่งนู้นอีก 4 นะครับ เพราะว่าการปลูกนะครับ ลักษณะเหมือนเดิมบอกคือเราพยายาม ทำให้มันมีกิ่ง นะครับลำต้นขึ้นมานี่เราปลูกบริเวณใกล้บ้านนะครับ อุ๊บ นะครับนี่ ครับเราให้มีกิ่งมีกิ่งมีแขนงนะครับ1กิ่ง2กิ่ง3กิ่งก็3ช่อ นะครับปลายนู้นก็มี2กิ่งก็จะเป็น2ช่อ นี่นะครับ นั่นนะครับช่อนั้นกำลัง นะครับดอกกำลังขึ้นสวยเลย ครับช่อนี้ด้านบนนะครับ สังเกตนะครับต้นนี้นะครับรอบที่แล้ว เขาน่าจะ รอบที่แล้วนะครับเขาน่าที่จะ ออกดอกนะครับ แต่ว่าเจอปัญหาคือดอกร่วงเนี่ย ช่อนี้ครับปลายเนี่ยออกดอกมาแล้วร่วงนะครับ แล้วก็แทง กิ่งขึ้นไปใหม่ ลักษณะของตัวนี้เหมือนกันนะครับ ออกดอกแล้วร่วงไม่ติดแล้วก็ เป็นกระแหนงขึ้นใหม่นะครับ พอไม่ติดนะครับก็แทงยอดจนพอความสมบูรณ์เนี่ยครับดู นี่นะครับ ดอก เราต้องมาลุ้นกันนะครับว่า ถ้าไม่เจอฝน ก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นว่าจะเป็นลูกนะครับ จากดอกเป็นลูก แต่ถ้าเจอฝน สภาพฝนลงเนี่ยนะครับ ดอกพวกนี้ก็จะร่วง นะครับนี่ ความสมบูรณ์ของดอก อันนี้คืออยู่ที่ อำเภอเขาสวนกวางนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับนู่นด้านหลัง ครับต้นนู้นก็จะสูงหน่อยเพราะข้างล่างเป็นพื้นที่ มีต้นไม้นะครับ เราติดบ้าน ต้นนู้นนะครับ จากการสังเกตก็ประมาณ4ช่อ นะครับ เพราะว่ากิ่งข้างล่างมันไม่มีไปมีเริ่มมีข้างบน แต่ต้นนี้นะครับ มันอยู่บริเวณใกล้บ้านนะครับ มันมีกิ่งเยอะ นะครับ ดอกนะครับช่อฝั่งนี้ก็สวย จะพาลงทรงดูทรงต้น เนี่ยนะครับ ทรงต้นลำต้น ขึ้นไปแล้วก็มีการแตกนะครับ เหมือนผมบอกคือถ้ามีกิ่งแตกเยอะ ลักษณะอย่างเนี้ยนะครับ มันก็จะออกดอก กิ่งที่ใหญ่นะครับช่อดอกก็จะใหญ่ตาม นี่นะครับกิ่งนี้ อันนี้ช่อใหญ่มากนะครับช่อกิ่งเนี้ย นะครับพอกิ่งเขาใหญ่ช่อดอกก็ใหญ่นะครับแขนงเล็กนะครับช่อดอกก็จะเล็ก นะครับเนี่ย นี่ครับแขนงเยอะครับก็จะทำให้มีกิ่ง ที่พาไปออกดอกเยอะเหมือนกัน เราไปดูอีกต้นหนึ่ง นะครับส่วนต้นนี้นะครับก็จะเริ่มมีกิ่ง ตั้งแต่เลยนะครับหลังคานี่เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ไปมีแขนงข้างบน นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่มีดอก ดอกชุดนี้บานแล้วนะครับช่อนี้เริ่มบานแล้วน่าจะออกก่อนกับต้นแรก นะครับเริ่มบานแล้ว ครับต่อไปก็จะให้ไปมีกิ่งด้านบนเลย หลังคาไปก็จะเป็นทรงพุ่ม ร่มเงาได้ดีนะครับ เนี่ยข้างล่างก็จะพยายามที่จะแทงกิ่งแทงพุ่ม นะครับ คือปลูกเอาไว้ใกล้บ้านนะครับแล้วก็มันโดนบังคับเรื่องของแสง มันทำให้ไปแตกอยู่ด้านบน นะครับเหตุผลที่ปลูกโซนอีสานแล้วโตดีนะครับ2ปีนะครับ2ปีกว่าติดดอกก็เนื่องจากนะครับพื้นที่ที่ปลูกนะครับ1ไม่ร้อนจนเกินไปมีความชื้นในเรื่องของน้ำแล้วก็สภาพ พื้นดินนะครับเพราะว่าอยู่ติดบ้านสองฝั่งแล้วก็แสงแดดนะครับไม่ถึงกับจัดมาก นะครับถ้าเราไปปลูกในที่โล่ง นะครับต้อง ให้น้ำให้เพียงพอแล้วก็ต้องใช้ฟางในการควบคุมความชื้นนะครับใช้ฟางคุมโคนนะครับแต่พื้นที่ตรงนี้นะครับมันมีความชื้นอยู่ในตัว ให้น้ำบ่อยนะครับมันก็จะโตเร็วนะครับ หลังจากนี้นะครับพอติดลูก เราต้องดูนะครับว่าลูกเป็นลักษณะอย่างไรแล้วก็ควบคุมเรื่องของน้ำเพื่อให้ผลผลิตมันติดดี นะครับ โอเคนะครับนี่พามาดูนะครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับที่ปลูก ครับอำเภอเขาสวนกวางนะครับก็ให้ผลผลิตในเรื่องของดอกนะครับเรามาลุ้นผลกันนะครับผมโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปัจจุบันไว้ด้วยครับสวัสดีครับ